กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมหลังจากที่พอเที่ยง ไปทายถ้ำความฝันนาหนิงมาแบ่งปันให้พี่น้องแล้วนาหนิงว่ามีอีกได้ครับพอเที่ยงคนหนึ่งฝันได้เก้างวดซ้อน ถือจนข้านถือเพิ่นว่า ฝันได้สามโตวก็ถือสามโตวฝันได้สองโตวถือสองโตวแบบว่าแม่นโตกลับโตหยังได้ พอเที่ยงเพิ่นว่าว้ายพอเที่ยงก็ตามหาโดนนะเนาะดึงแขนนาหนิงขึ้นรถได้แล้วครับท่านผู้ชม เดินทางไปหานาแอกครับผมเพิ่นซื้อแอก เดี๋ยวจะไปเอาติดตามเอาตัวเลข มาแบ่งปันให้พี่ให้น้อง พอเที่ยงนำหาโดนละครับ คนที่ฝันเขาแปดงวดเก้างวดซ้อนนี่ งวดนี้ พอเที่ยงก็มั่นใจว่าต้องได้เด็ดๆไปแบ่งปันให้พี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมพร้อมกันครับว่านายจะให้เลขเด็ดๆตัวใดไปแบ่งปันให้พี่น้องเป็นแนวทางครับผม
บรรยากาศเย็นดี
กราบสวัสดีครับนายกราบสวัสดี
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีน้าแอ๊กนะคะ
นำหามาโดนละครับท่านผู้ชมว่าถือเคยถือเก้างวดซ้อนว่าสั่น
ฝันถืกเก้างวดซ้อน
บางคนมาซื้อน้ำจนได้เป็นแสนเป็นบ่นายแอก
ครับ
โอ
อ้ายอยู่วัดเป็นพาได้เป็นแสน
้
ตั้งแต่ปีหกสองนะครับ แต่ว่า ผมก็บ่ได้ขอมาเฮิงแล้วนะครับ
โอ
อืม ก็คือห่าง
้
แต่ก่อน
หายไปเลยช่วงหนึ่ง
ครับคือ
ห่างหายจากการขอไป
ครับ
เขาขอเอาบ่หรือเขาเขาเป็นความฝัน
ขอครับขอ
โอ้จุดธูปขอหรือว่าไปไปขอจังไหน
บ่ได้ บ่ได้ขอเป็นถูกครับ คือไปกราบไปไหว้ไปขอเพิ่นนะ
อืม
ขอเป็นคำเว้าเลยนะครับ
อ๋อ
ค่ะ
ขอขอนำผู้ใดหนอ
กับมีต้นโพอยู่ครับ อยู่หน้าบ้านครับ
อื
หน้าเจ้าของ
มอยู่หน้าบ้าน
ครับ
โอ้จะไปขอแต่อยู่หันว่าสันซะ งวดนี้ได้ไปขอบ่
บ่ครับผมบ่ได้ขอมาหลายปีแล้วครับ
บ่ได้ขอมาหลายปีแล้วเป็นหยังคือหยุดไป
แบบว่า คือเดี๋ยววางมือนะครับบ่อยากอันนั้นปานใดบ่อยากรบกวนเพิ่นนะ
โอ้อย่ารบกวน
ครับ
โอ้คัน คันคันแสดงว่าไปขอนี่สิได้ได้เพราะมันว่างมือ ว่างเว้นมาจะเป็นสามปีแล้วเนาะไอ้ไม่ได้เนาะ
ครับ
เออ
สองปี
หกสามหกสี่หกห้ามาเลยครับ
นั่นตั้งสองปีแล้วสองปีกว่าๆ
อืม ก็คือไปขอแล้วก็เพิ่น เพิ่นจะมักมาเข้าฝันจั่งซี้บ่คะ
เข้าฝันครับ
แต่ว่าตามจริงก็ก็คิดแอกแล้วบอกก็ถืออยู่เพราะว่า
อืม
ปล่อยให้เพิ่นสร้างบารมีอีกสักก่อนจังไปขอใหม่จังซี่นะครับ
อืม เว้น ๆ ไว้บ้างเนาะอืม
แม่นตั้งเก้างวดซ้อนเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้
อืม
พญว่างครับเพิ่นเคยมาถอนกาดำนาซอยไปกับฟันครับได้โตๆเลยครับ
โอ้
อ
อืม
เพิ่นืมาปีเดียวเท่านั้น
ม ค่ะ
แต่ว่ามีความฝันบ่งวดนี่
ฝันว่า <laughs> สร้างตึกแล้วครับ ไปรับจ้างครับเพิ่นให้ทุบตึกครับ
เพิ่นให้ทุบตึก
ครับ ตึกยี่สิบแปดชั้นครับ
ตึกยี่สิบแปดชั้น
ครับ
ป๊าด
ฝันไปทุบตึกยี่สิบแปดชั้นครับท่านผู้ชม
มาสูงแท้ ตึกยี่สิบแปดชั้นนะคะท่านผู้ชม
ตึกนั่น ในตึกนั่นบ่มีหยังครับมีแต่ก้อนอิฐ อิฐนี่เป็นก้อนสี่เหลี่ยมเพราะว่าเป็นสี่บ่ผมว่า
ตึก
อื
มีแต่ก้อนอิฐ
ม
ฮ้วย
เป็นก้อนสี่เหลี่ยม
คันสี่ก็เลข
ครับมีแต่ก้อนอิฐมีแต่ก้อนอิฐ
เนี่ย
เลขเข้ากันกับเลขน้าหนิงเลยเดะนี่
เออไปคือไปตัวกันแต่กับเลขทูปนั่นนี่บัดนี้
สี่สองแปด
เขานั่นนี่ยังก่อแปดสองสี่
สี่สองแปด
ถือเบิดบ้านแล้วล่ะถือเบิดประเทศ
สี่สองแปดคือกัน
อา
โอ้
ถือเบิดประเทศแล้วล่ะบ้านนี้
โอ้คันคันเป็นตัวคุณน้าเองนี่ก็คือเห็นอิฐหลายแรงก็เลยว่าเป็นสี่นำ
มีแต่แผ่นอิฐครับ เป็นแผงสูงๆเลยทุบทุบ
อ
อิฐ
ทุบมีแต่
ืม
สี่เหลี่ยมมันก็เป็นสี่แล้วเนาะ
มีแต่ตึกมีอ๋อมีแต่ก้อนอิฐ
ทุบๆ ๆลงมาเนาะค่ะเนาะ
เอานะจุม
ครับ
ยี่สิบแปดชั้น
อิฐอิฐบอกแบบนี้ครับอิฐบอกคือ
อื
อืม
นั่นนี่
ม
มันคล้ายๆอิฐบอกจังซี่นี่
ครับ
เลขทูปมันสี่สองแปดไหม
เห็นหลายทุบ
ครับหมดทั้งหลังหมดทั้งแผงเลยครับ
อื ม ถึงว่าจะเห็นเป็นเลขสี่นำเนาะ
เออ
ไผไผไผเป็นคนพาไปถูกครับผม
ไปกับหลานเลยครับ ไปหลายคนอยู่
มีมีคนบอกบ่
บ่ครับในความฝันคือไปรับจ้างครับ
เขาไปรับจ้าง โอ้ไปรับฟังว่าไปรับจ้าง
อืม
ครับ
บ่ได้มีคนมาเอิ้นมาหยัง แต่ว่าไปรับจ้าง
ครับ
ทุบทุบตึก
ทุบ ทุบตึกยี่สิบแปดชั้น
ครับ
เขาให้ค่าแรงสี่ร้อยสี่สี่ร้อยยี่สิบแปดบาทประจักเดี๋ยวเอา
<laughs> บอกแต่ว่าแล้วว่าเห็นอิฐเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็ว่าตีให้เป็นสี่
อันนี้มีเสียง
มี
อยู่แล้ว
เด้
มีแต่ก้อนอิฐแหละ
อิฐ
อิฐบอกอิฐบอก
อืม
อิฐหลายแรงเนาะค่ะเนาะ
ครับครับมีแต่อิฐบ่มีเสาบ่มีหลังคาครับ
อืม
แล้วฝัน
โอ
ตึกก็มีแต่อิฐอย่า
เด้ออิด
้
งเดียวครับ
ปากก็ได้
โอ้บอกง่ายๆคือเป็นตึกอยู่แต่ว่าบทมันจะบ่มีเสาบ่มีหลังคามีแต่อิฐ
ครับมีแต่อิฐอย่างเดียว
โอ
ก่อขึ้นเลย้ ยี่สิบแปดสั้นนั่น
ครับ
โอ้
คันแม่นตัวคุณน้าเองนี่ คุณน้าสิตีเป็นสามตัวบ่คะ
ผมมักคือสองแปดแล้วครับ
โอ้มักสองแปด
มักสองแปด
ผมมักสองหนึ่งแปดครับ
เนี่ย
สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปดนี่มาแต่ไสคะหนึ่ง
คือมักหนึ่งครับ
โอ้สองหนึ่งแปด
อืมโดยส่วนตัวก็คือมักหนึ่งอยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ
ครับ
อืม สองหนึ่งแปด
นี่แต่มักสี่กับมักสี่นี่ตรงกับเลขนั่นนี่ไปเลย
แต่ว่าคุณน้า
อิดอิดหันเด้อิดอิดสี่เหลี่ยมน่ะ
แม่นค่ะ แต่ว่าคุณน้าเว้ามานี่ก็น่าสนใจ ก็ต้องลองให้เป็นพิจารณาเบิ่งอิฐ อิฐทั้งตึก คุณน้าว่าเป็นสี่
บ่มีเสาบ่บ่มีเสาบ่มีหลังคา
เออ คุณน้าว่าเป็นสี่ก็ลองอาจจะให้สามตัวนำก็ได้ แล้วก็เลขที่คุณน้ามัก
เนาะ
สองหนึ่งแปดกับสี่สองแปด
มันก็แปลกอยู่นะตึกยี่สิบแปดชั้นบ่มีเสาบ่มีหลังคาเนาะ
เออ มีแต่อิฐ
สองแปดแล้วเด้
โอ้ส่วนส่วนตัวน่ะแอกนี่มักเป็น อิหยังก่อ
สองหนึ่งแปดครับ
สองหนึ่งแปด
สองหนึ่งแปด
ครับ
อ๋อพอมักสองแปดอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าสามตัวจะเป็นสองหนึ่งแปด
ค่ะ
เอ้า
แล้ว
หนึ่งสองแปดก็ได้กลับก็ได้
แล้วน้าแอ๊กคิดว่างวดนี้จะมีโอกาสได้เดินทางไปไหว้ปู่เพิ่นอีกบ่คะ
จากแล้วครับก็ถ้าไปก็บ่ไกลบ่ไกลแล้วครับนี่ ไกลๆนี่
โอ้อยู่ใกล้ใกล้
ประมาณห้าหกร้อยเมตรนี่ครับ
โอ้อยู่โอ้บ่ไกลนี่
โอ้ บ่ไกล
โอ้อยู่แถวบริเวณนี่เองครับท่านผู้ชม
แต่ว่าคือผมบ่อยากขอนะครับ
เวียนหน้าเพิ่น
โอ้ บ่อยากขอ
ครับแต่เป็นผู้คนอื่นจะขอก็บ่เป็นหยังครับเพอเขาไปขอประจำอยู่เขาก็ได้อยู่
อืม ค่ะ
แม่นบ่
ครับ
มีคนเคยไปขออยู่แม่นบ่
ไปก็เห็นถูกเป็นหยังหมดเลยครับ เพราะว่าคือผมบ่อยากขอ
อื
คือผมวางมือมาในหลายปีนะ
ม ค่ะ
อืม ก็ให้โชคให้ลาภกับ เอฟ ซี อีกจักงวดแน่เนาะเพื่อว่าบ่แน่ได้เนาะอาจจะ
ครับ ผู้ใดขอก็ได้ครับเพราะว่าซุ่มป่าซุ่มลูกมันลงไปขอประจำครับ
บ่ได้ขอแต่เพิ่นมาให้เอง
ค่ะ
แต่ว่าคือผมบ่อยากขอนะผม
อืม
ถือตลอดเนาะ
วางมือนี่มันนี่หลายปีแล้ว
เขาคอนถือตลอดเด้
อืม ค่ะ แต่ว่าน้าแองมีความฝันก็อยากจะติดตามแนวทางให้กับท่านผู้ชมได้ลองพิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เก้างวดซ้อนเนาะไอ้มีไหนเนาะ
อืม เก้างวดซ้อนแต่ปีหกสอง
เก่างวดสอนคือปีหกสองครับ
ก็ว่าอยู่
แบบฝันก็คือถือโหลดครับ
อืม
ซื้อบ่กลับก็ได้
อืม
ถามโหลดครับถามญาติ
ตรงๆเลย
เก้างวดซ้อนอีหลีค่ะถือ
เองครับ แบบครับ
ตรงๆเลยแม่นบ่
แบบบ่อยากกลับจนเขาว่า
ถือเท่าไรก็ถือถือเท่าไร
ระดับอาจารย์เลยครับแบบบ่อยากกลับก็ได้
สามโตเราก็
อือ
สามโตเราก็ถือได้
แล้ว ระหว่างที่วางมือมาหรือว่าก่อนหน้านี้น้าแอ๊กมีความฝันความหยังมาเรื่อยเรื่อยบ่คะ
บ่ครับคือผมบ่ค่อยนั่นคือเก่านะแบบว่าคือ คืออยากซื้อผมจึงซื้อนะแต่ว่าคือผมบ่ขอคือเก่านะตะกี้
อื ม ค่ะ
โอ้บ่ขอแต่ว่าหันซื้ออยู่
ผมขอ ครับ ครับ
แต่ว่าคันเฮาคิดเฮาความฝันเฮามีความฝันเฮาก็คิดอยากซื้อเฮาก็จะซื้ออยู่
อืม
ครับแต่ว่า
แต่ว่างวด แต่ว่างวดนี้ก็มีความฝันมาเนาะค่ะเนาะ
อืม มันเอาเอาเว้าให้ฟังนี่เป็นจังไดจังจังว่าอยากบ่อยากไปขอนำเพิ่นทั้งที่เพิ่นให้อยู่
ครับ คือ บ่อยากรบกวนนะครับ
อ๋อมันเป็นการรบ
แต่ว่าถ้าถ้าคือมีคนไปขอก็ เขาก็ไปขออยู่
โอ
เหตุผล้ง่ายง่ายก็คือบ่อยากรบกวน
คันคันคันนายแอกไปนี่มันก็เป็นการรบกวนเพิ่นหลายโพด
ครับ
อืมเพิ่นเคยมาบอกในความฝันบ่หรือหรือมามาอีหยังในความฝันจังซี่อยู่บ่ ว่า อย่ามาขอกูหลายเด้จังไดจังซี่นะ
บ่ครับ
อืม คิด คิดอยากเซา
ลางเทื่อเพิ่นก็บังคับให้ซื้อ
โอ
เอ้า
้
บังคับให้ซื้อ คือเพิ่นมาบอกนะเพิ่นว่า ซื้อเอาเด้อเพิ่นว่าเลขสี่เจ็ดผมเลยถามเพิ่นในความฝันผมว่า เคยบอกถูกบ่เพิ่นว่าถูกเพิ่นว่า ผมก็บ่ซื้อมาตอนแรกออกอีหลีสี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ดอีหลี
ครับ
เอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะในเมื่อนายแอกเพิ่นบ่ไปขอเฮาก็บ่บังคับเนาะครับผมเนาะแต่ว่าเพิ่นก็มีความฝันมีตัวเลขมาแบ่งปันให้พี่น้องอยู่แล้วก็คือ สองหนึ่งแปด สองหนึ่งแปด ท่านใดบ่มักสามตัวก็ตัดเด่นเอาเลยครับท่านผู้ชม สองหนึ่งหนึ่งสอง สองแปดแปดสองแล้วก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งครับผมอ่ะท่านใดชื่นชอบตัวเลขของนายแอกก็ เอาสมุดปากกามาจดไว้ครับผมก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกันสุขทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ